ยี่สิบเจ็ดลบ
บางทีผมก็สงสัยว่าเราเรียนเรื่องพวกนี้ไปเพื่ออะไร หลายคนบอกให้เราเรียนสูงๆ โตไปจะได้มีงานทำดีๆ มีเงินเยอะๆ เราจะได้มีความสุข แล้วในอนาคต มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ
เออเด็กสมัยนี้ แล้วโตขึ้นจะไปทำอะไรกันได้เนี่ย เวีย อ่านหนังสือทำการบ้านมั่งหรือเปล่าเนี่ย วันๆทำแต่เรื่องไร้สาระ แล้วโตขึ้นจะไปทำอะไรได้เนี่ย
ทำไรอะ นี่เอ็งมาจากไหนเนี่ย
มาจากทางนู้น
ทำไมไม่เคยเห็นหน้าเอ็งเลยเนี่ย อ้าวนี่เอ็งหิวอะ
หูกล้วย
กล้วยบ้านเองสิ นี่มันมะละกอ นี่ก็ใบกะเพราโน่นก็พริกบ้านป้ามีหมดแน่ นี่ก็มะนาว อยากกินก็มาเก็บเอา
โห แล้วทำไมปล่อยให้หญ้ารกขนาดนี้ล่ะ
ไอ้ที่รกๆเนี่ย มันป้องกันแมลงไม่ให้ไปเกาะกินลูกมะนาว
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเหยียบยาข้าหมด เนี่ยมันแก้ช้ำใน เขาเรียกต้นตีนเป็ด
โห นี่ลูกอะไรอ่ะ
เอ็งไม่รู้จักกาแฟไง
อ้าว ที่นี่ปลูกกาแฟกันได้ด้วยเหรอ นึกว่าปลูกได้แต่ภาคเหนือ
ดังดังดัง อันนั้นเรือเรือ หล่นไปแล้ว
โอ๊ย
อ้าวเป็นอะไร ไปไป ไหนไหนมาดูสิ
เฮ้ย อะไรไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเรียกว่านสารพัดพิษเอาไว้ห้ามเลือด
ป้า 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 เดีย
ถ้าผมกำหนดอนาคตได้ ผมก็อยากให้ในอนาคตเป็นเหมือนในฝันของผม ไม่แน่นะ อดีตอาจจะหมุนเหมือนวงล้อ กลับมาเป็นอนาคตก็ได้